นี่ครับยันมา หน้าไปทำเงี้ย
ไม่ลงวะ ไม่มาแล้ว
หน้ามากี้ดิ <laughs> ติดลมแล้วครับกี้ มาไม่ทัน ลงงี้เลยนะยันมา ลงลงได้ว่ายันมาเงี้ย <laughs> เดี๋ยวครับครับ เฮ้ยติดลมเมื่อกี้
ปั่นแห้งๆอ่ะ
ดูยันมาติดป่ะ ไม่ใครมางี้เลย เนี่ย <laughs> นี่
เก็บเก็บหน่อย
น้ำน้ำเยอะไหมเนี่ย
น้ำเยอะครับเก็บลมนะครับลม
<laughs> โอ้ ยกกันน้ำใหม่ด้วยอันนี้ ช่วยกันดัน
อ่ะอ่ะอ่ะลมนะครับนี่ ลมลมครับลมเยอะมากลึก มิดคอเลยครับ
<laughs>
ดูครับดูครับลึกมากอุ้ย
ไม่ต้องเลี้ยวไปเลยตรงไป
ครับลมมากครับดูเต็ม
<laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยไหม
ลั่นแล้วมันลั่นแล้ว
ไงต้องทีแรกนี่นี่ ถึงโคนเลยอะ โน่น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 เอียงอะ โอ้
มันเป็นรอยแมคโครวิ่งมาด้วยไงแมคโครวิ่งล่องหลายไง
สวย <laughs> เออ เออ <laughs> เอียงเอียง <laughs> เอาน้ำมางี้เลยนี่มาใกล้นี่ เครื่อง
ประมาณนี้ครับ
เครื่องใหญ่อะเนาะ
ครับขอบคุณมากครับคุณครับลมครับค่อยๆค่อยๆเล็มครับอุ้ยอุ้ยครับอุ้ย
อุ้ยอุ้ยครับ
ดูครับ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 
โอ้ย
ดูครับอุ้ยครับดูครับดู
เล็บ เล็บโคกผ้าหนาเลยวะ
ดูครับดูครับดู ดูครับดูครับดู มันโลมมากครับแปลงเนี้ยใครไม่อยากย่ำครับ
ไม่มีใครรับงานรับ
ไม่รับงานครับเนี่ยสามร้อยครับไล่นะเนี่ย
สามร้อย
ครับโอ้โหดูโลมครับเท้าติดไปสับเที่ยว
เช้าติดหรอ
ครับผมโอ้โหยอม มันเอาเพผ่านเลย
เฮ้ยเอาอะเอาอะ
หักเข้าไว้
นี่เลยนี่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาโอ้
ยอมยอมเดี๋ยวเชื่อผมเถอะเดี๋ยวเข้าให้
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
ยอม ขึ้นเนินขึ้นเนิน
วนซ้ายวนซ้ายนะ
ไม่ได้เรื่องยอมยอม
โอ้โหเอียงเอียง ลงยืมต่อครับ นี่ครับเจ้าของนาไม่ขึ้นครับ เจ้าของนาโบกอย่างเดียวครับตรงไหนยังไม่เละ
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้
โอ้โห
นี่ไม่ยอมเลย
ตรงนี้ไม่ย้ำเลยนะ
เหี้ยสองร้อยยี่สิบจุจี้ยิบหายเจ้าของ
ชูชี
ไม่ยอมปากแกมันบอกว่า
ขึ้นครับ
เนี่ยเขียวเนี่ย เล่นต้องเขียวอย่างเดียวเนี่ย
ยังไม่โดนครับยังไม่เห็นครับ แหมไม่โดนเลย
เนี่ยต้นข้าวเนี่ยต้นข้าวซ้ายขวาซ้ายมือเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมรู้ไม่ชี้กุย
ได้ต้นเขียวนะ
เหลืออีกสามสี่ต้นนะไม่ย้ำไม่หมดนะ โอ้ เดี๋ยวเจ้าของนางี้ครับ
ไปเลยเนี่ยไปหน้าโจแล้วมากลับมา
แดงบอกไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาต้องเดินทางมันมันกันที่หาย
ขึ้นไม่ได้นักมุมอ่ะ
เออหมาก็ไม่ได้ร้อน หมาก็ไม่ทำงาน
เก่งเก่ง ครับครับครับไหนครับ
ทำไมไม่นั่งอ่ะ
ไม่นั่งครับไม่ไหวยอมครับยอมไม่ไหวครับดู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 ครับ
โอ้โห ดูครับ
ครับโอ้
นี่ครับ
โอ้ยอมครับยอมครับได้สามร้อยเนี่ย
ไรสามร้อย
สามร้อยครับ
นี่ครับด
ดูใหูม่ดูใหม่ขอครับ
ท่อไอดีตัวใหม่ครับ
ทำเองครับมันตลอดครับครับ เขาขายกันเก้าร้อยแปดร้อยผมมันตลอดครับรถไฟสวมเลย
ล้นไฟสวมเลย
ครับมันตลอด หน้ามาสองนิ้วครึ่งอ่ะ
สีเขาเมี่ยมนี่รอบ
รอแดงเลยแล้วว่ามันกลัวที่แดงอ้าวเฮ้ยอย่าพูดแดงก็ไม่เอาว่ะ
นั่นแหละ เช้าเล่นเละซะแล้ว
โอ้โหแดงเท้าเลยติดมาเลย
เลดเลดแดงนะ
แดงแดงครับ บักตาเดี๋ยวตาดีกว่านี้
หน้าไม่แหงนมันขึ้นก่อน
หน้าลงนะผมนะ
ไปล้างหน้า
เฮ้ย เอา เอา ยอมยอม